ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทยังมีหน้าที่ต้องบำเพ็ญโยคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชรามรณะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริง เขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในชรามรณะ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงดังนี้ ในกรณีแห่งบทว่าชาติภพอุปาทานตัณหาเวทนาผัสสะสลายตนะนามรูปวิญญาณก็มีคำตรัสอย่างเดียวกันกับคำตรัสของบทว่าชรามรณะข้างบนนี้ตรงกันทุกตัวอักษรต่างกันแต่ชื่อของสิ่งที่หยิบขึ้นพิจารณา จนกระทั่งถึงบทสุดท้ายอันเกี่ยวกับสังขาร ดังที่มีอยู่ต่อไปข้างล่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสังขารทั้งหลายซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริง เขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในสังขารทั้งหลาย ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ในความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงดังนี้